อีกคดีหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเป็นคดีไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอคอนกรุ๊ปโดยตรงแต่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ๊อ้อยหรือว่ามาดามอ้อยครับมีการแจ้งความดำเนินคดีกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับข้อหาฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทก่อนหน้านี้มีข่าวครับคุณผู้ชมว่าทางด้านของตำรวจเหมือนกับมีการสอบปากคำนอกสถานที่ก่อนหน้านี้กับเจ๊อ้อยหรือว่ามาดามอ้อยที่บ้านพระอาทิตย์มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของเครือผู้จัดการแล้วก็เป็นบ้านของคุณสนธิลิ้มทองกุลปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะเจ๊อ้อยหรือว่ามาดามอ้อยเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับเพื่อให้ตำรวจนั้นมีการสอบปากคำนะครับกรณีการฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทโดยเป็นการให้ปากคำต่อเนื่องจากเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนนะครับขณะเดียวกันตำรวจก็มีการพิจารณาครับว่าจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับทนายตั้มหรือไม่นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำเจ๊อ้อยหรือว่ามาดามอ้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับโดยทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันนะครับผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการสอบปากคำคุณจตุพรอุบลเลิศนะครับหรือว่าเจ๊อ้อยหรือมาดามอ้อยครับที่ได้มีการแจ้งความเอาผิดทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับข้อหาฉ้อโกงครับปมถูกหลอกลวงเงินให้ไปลงทุนธุรกิจหวยออนไลน์สูญเงินกว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทโดยพลตำรวจตรีมนตรีก็ระบุนะครับว่านอกเหนือจากกรณีเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทที่ทางด้านของมาดามอ้อยหรือคุณอ้อยเนี่ยได้มีการแจ้งความแล้วยังมีกรณีเงินสามสิบเก้าล้านบาทซึ่งคุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้อาจจะพอทราบแล้วนะฮะกรณีที่เจ๊อ้อยอ้างว่าทนายตั้มเนี่ยหลอกให้โอนเงินไปใช้หนี้กับคนใกล้ชิดนั้นนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีมนตรีบอกว่าขณะนี้นะครับอยู่ในระหว่างขั้นตอนการสอบสวนครับซึ่งเป็นการสอบสวนในภาพรวมทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่ความเป็นมาของการรู้จักกันและก็ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่รวมไปถึงพฤติการทั้งหมดเพื่อพิจารณาว่าจะมีมูลความผิดในฐานใดบ้างเบื้องต้นเจ๊อ้อยมาร้องทุกข์ด้วยตัวเองนะครับในข้อหาฉ้อโกงส่วนผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชก็ระบุว่าขณะนี้ได้มีการมอบหมายแต่งตั้งคณะทำงานนะครับโดยมีพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลแต่พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดก็ตามนะครับก็จะมีการเชิญมาร่วมพิจารณาร่วมกันโดยมองว่าทนายตั้มเป็นประชาชนคนหนึ่งซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับและทำไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับส่วนจะมีการเรียกทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดมาให้ปากคำเร็วนี้หรือไม่พลตำรวจโทจิรภพก็บอกว่ายังเป็นการรับข้อมูลจากทางผู้กล่าวหาอยู่ก็คือทางฝั่งของเจ๊อ้อยหรือว่ามาดามอ้อยนะครับแล้วก็จะมีการรวบรวมข้อมูลก่อนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะมีการเชิญผู้ถูกกล่าวหาก็คือทนายตั้มมาให้การนะครับส่วนจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับก็อยู่ระหว่างการพิจารณาต้องดูข้อเท็จจริงนะครับว่าจะมีการดำเนินการถึงขั้นตอนใดซึ่งหากพบความผิดนะครับก็จะต้องมีการดำเนินการอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ